พูดไปหล่นออกมานี่งาน
พร้อมเปล่า พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้ เดี๋ยว
วันอยู่เป็นแม่หญิงไทย
เดี๋ยวอีกนิดนึง
ก๊วนชวนเที่ยวสัปดาห์นี้มันอยากจะขออาสา พามารู้จักกับที่พักสุดเก๋ย้อนยุคสุดฮอตของอัมพวากับบ้านกรนราและกิจกรรมทางน้ำอีกมากมายที่จะทำให้วันหยุดของเราเนี่ยเต็มอิ่มไปกับธรรมชาติ ติดตามกันให้ได้เสาร์นี้เที่ยงครึ่งนะคะ
แย่พร้อมมา
ค่ะ
ถอยหลังไปนิด โอเคแหละนั่งชิวๆสบายๆ พร้อมมาเทป 5 4 3 2
ก๊วนชวนเที่ยวสัปดาห์นี้ค่ะมะเหมี่ยวขออาสาพามารู้จักกับที่พักสุดเก๋ย้อนยุคสุดฮอตของอัมพวาเอาใหม่ค่ะ สุดรู้สะดุดแดงสุดฮอต
ฮอตเหรอ ฮอต
สุดฮอต
แป๊บนึงนะ
ที่จริงมันต้องพูดว่าสุดฮอตอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็อยากถีบตัวเองอะ ค่ะ
ขนาดนั้นเลย
หนูเป็นอย่างเงี้ยแหละ
พร้อม ไปหน่อย3 2
ก๊วนชวนเที่ยวสัปดาห์นี้ค่ะมะเหมี่ยวขออาสาพามารู้จักกับที่พักสุดเก๋ย้อนยุคสุดฮอตของอัมพวาค่ะกับบ้านกรนราค่ะและยังมีกิจกรรมทางน้ำอีกมากมายที่จะทำให้วันหยุดสุดสัปดาห์ของเราเนี่ยนะคะเต็มไปและเอาใหม่ ไม่มีสุดสัปดาห์เอาใหม่ขอโทษนะคะจูนหน่อยหนึ่งสอง
ไหนมะเหมี่ยวนั่งเถิบหน่อยสิ เถิบ อีกนิดนึง ได้ไหม
ค่ะ
ได้
พอได้มาทำ
แหละสุดยอดพร้อม เอฟเฟกต์พร้อม 1 2 3 4 3 2
มันคือพอสบาย ก๊วนชวนเที่ยวสัปดาห์นี้ค่ะมะเหมี่ยวขออาสาพามารู้จักกับที่พักสุดเก๋ย้อนยุคสุดฮอตของอัมพวาเลยค่ะกับบ้านกรนราและยังมีกิจกรรมทางน้ำอีกมากมายนะคะที่จะทำให้วันหยุดของเราเนี่ยเต็มอิ่มไปกับธรรมชาติค่ะติดตามกันให้ได้เสาร์นี้เที่ยงครึ่งนะคะ
ไม่ได้
นกนก
ครับ โอเค ทำเสียง ทุกอย่างคืนสภาพ